สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Suthichai Live ภาคสุขภาพครับเช้าวันศุกร์นี้ เราไปดูเรื่องสมอง ทำอย่างไรให้สมองฟิตเสมอ สมองนี่คือจุดที่ควบคุมทุกอย่าง ชีวิตของเรา ความคิดความอ่านความสุขความทุกข์ รวมไปถึง ควบคุม กายใจ ต้องเรียกว่า นี่คือศูนย์บัญชาการของเราเลยครับ ฉะนั้นทำยังไงให้สมองฟิตอยู่เสมอ หนังสือเล่มนี้ครับ The Sharp Brain's Guide to Brain Fitness โดยทีม ผู้เชี่ยวชาญด้าน สมองเลยครับ สี่ท่านร่วมกันมาเขียน อัลวาโร เฟอร์นันเดส ดร เอลคานอน โกเบิร์ก แล้วก็ดรพาสคาล มิชลอน หนังสือเล่มนี้เป็นคู่มือเลยนะครับ ดูแลสมองเสริมศักยภาพสมองที่เรียกว่า brain fitness ร่างกายเราบอกฟิตเราต้องให้สมองฟิตด้วย งานวิจัยด้านประสาทวิทยาศาสตร์และจิตวิทยาเนี่ยเรื่องนี้ เขาแนะนำวิธีชะลอความเสื่อมของสมอง เพิ่มความยืดหยุ่น ของสมองเขาเรียก neuroplasticity สมองมันต้องยืดหยุ่น ใช้มัน ยังเป็นประโยชน์แต่ต้องพักผ่อน ตามที่เหมาะสม อะไรคือ neuroplasticity อะไรคือ ความยืดหยุ่นของสมอง สมองนี่สามารถสร้างความเชื่อมโยงใหม่ได้ตลอดชีวิต ถ้าได้รับการกระตุ้นที่เหมาะสมนะครับ ก็เรียกอีกคำหนึ่งว่า cognitive reserve การฝึกสมอง ใช้ชีวิตอย่าง active ใช้ชีวิตอย่าง active ช่วยสร้าง คลังสำรองความสามารถทางปัญญา คือเอามา reserve ไว้ได้นะเก็บเอาไว้ได้นะ ทำให้สมองทนต่อความเสื่อมตามวัยได้ดีขึ้น คือมนุษย์ตามวัยมันต้องเสื่อมอยู่แล้วแต่เราชะลอมันได้ เราชะลอความเสื่อมได้อย่างมีนัยสำคัญทีเดียว ฉะนั้นปัจจัยหลักที่ช่วยเสริมสุขภาพสมอง มีหนังสือนี้บอกสี่เสาหลักครับ หนึ่งออกกำลังกายสม่ำเสมอ physical exercise ออกกำลังกายสม่ำเสมอช่วยกระตุ้นการสร้างเซลล์ประสาทใหม่ตลอดเวลาเพิ่มการไหลเวียนโลหิตไปยังสมองอันนี้สำคัญโลหิต ต้องไหลไปสมองถ้าเราออกกำลังกายเราจะกระตุ้นหัวใจเต้นบีบมันก็จะให้เลือดเวียนหมุนเวียนไป สมองสอง โภชนาการและการนอนหลับ อาหารกับการนอน Nutrition and sleep อ่าออกกำลังกายเสร็จเรื่องอาหารและการนอน ต้องกินอาหารแบบสมดุล หลีกเลี่ยงน้ำตาลและไขมันทรานส์หลีกเลี่ยงน้ำตาลและไขมันทรานส์นอนหลับให้พอเพียง ให้สมองฟื้นตัวจัดระเบียบข้อมูล ตอนที่เราหลับเนี่ยสมองมันพักแล้วมันจัดระเบียบของมันนะครับ จัดระเบียบเพื่อว่าเราตื่นขึ้นมาแล้วจะใช้งานได้อย่างฟิตสามจัดการความเครียดครับ อย่าเครียด stress management ความเครียดเรื้อรังทำลายสมอง โดยเฉพาะส่วนที่เรียกว่า hippocampus ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของสมองเลย hippocampus และการทำสมาธิการหายใจก็ช่วยลดความเครียดได้ หายใจเข้าออก เฝ้าการหายใจช้าๆ สมองไม่คิดอะไรว่างๆ มีความคิดอะไรโผล่เข้ามาก็ปล่อยไป หายใจเข้า หายใจออก นี่แหละครับ ลดความเครียดได้อย่างเยอะเลย ข้อที่สี่ข้อสุดท้ายต้องกระตุ้นสมอง mental stimulation กระตุ้นยังไง เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ฝึกทักษะใหม่ๆ เรียนดนตรี เรียนวิชาใหม่ อะไรก็ได้ที่มันสนุกสนุก ที่ไม่ซ้ำซากเหมือนเดิม เล่นเกมฝึกสมอง ใช้โปรแกรม Brain Training ที่เหมาะสม แล้วก็เปลี่ยนกิจวัตรเดิมบ้าง เพื่อท้าทายสมอง ที่เราเคยทำจำเจทุกอย่างเหมือนเหมือนทุกวัน วันหนึ่งเราก็เปลี่ยนสลับ ปกติเราตื่นขึ้นมาทำหนึ่งสองสามสี่วันนี้เราทำสามสองหนึ่งสี่อีกวันหนึ่งเราทำสองหนึ่งสามสี่สมองมันจะได้ได้รับการท้าทายแล้วก็ฝึกให้มันทำงาน แต่มันมีความเข้าใจผิดเรื่องความฟิตของสมอง ความฟิตสมองไม่ใช่แค่เล่นเกมฝึกสมองอย่างเดียวนะครับ ต้องใช้วิธีแบบองค์รวมครับ เคลื่อนไหวอาหารพักผ่อนฝึกสมองบริหารอารมณ์ ฉะนั้นก็แนะนำเอาไปปฏิบัติได้เดินเร็ว สามสิบ นาทีต่อวัน เรียนภาษาที่สองหัดเรียนภาษาเรียนภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่นเราไม่ต้องซีเรียสกับมันว่าเราต้องเก่งต้องสามารถจบภายในเดือนนั้นเดือนนี้เรียนไปเรื่อยๆ ภาษาที่สองมันจะช่วย เรียนดนตรีเล่นเครื่องดนตรีทำสมาธิสิบนาทีต่อวันก็ได้ ไม่ต้องเครียดไม่ต้องนั่งอย่างจริงจังเกินไป หายใจเข้าหายใจออกแล้วก็ทำเฝ้าดูหายใจเราเท่านั้นวันละสิบนาทีห้านาทีสิบนาทีได้เท่าไหร่เท่านั้นครับ แล้วก็ท้าทายสมองด้วยกิจกรรมที่ไม่ถนัด อะไรที่ไม่ถนัดลองดู ใช้มือที่ไม่ถนัดบ้าง แก้ปริศนาบ้าง อักษรไขว้บ้าง ฉะนั้นเขาบอกหนังสือเล่มนี้บอกเลยว่า จำง่ายๆ สมองพัฒนาได้ตลอดชีวิต ถ้าได้รับการกระตุ้นอย่างเหมาะสม ผ่านการออกกำลังกาย โภชนาการ การนอนหลับ การจัดการความเครียด การฝึกสมองอย่างต่อเนื่อง ชะลอความเสื่อม เสริมประสิทธิภาพของสมอง ลองไปฟังรายละเอียดจากปัญญาและประดิษฐ์ ที่เข้าไปรวบรวมจากหนังสือเล่มนี้ และเอามาใช้ทางปฏิบัตินะครับ ไปฟังดูครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ Suthichai LIVE พักสุขภาพค่ะ วันนี้เรามีแนวคิดที่น่าสนใจมาก ๆ จากหนังสือ สมองคือกล้ามเนื้อพัฒนาหรือสูญเสียค่ะ คือเขาบอกว่าสมองเราเนี่ยเออจริง ๆ แล้วมันเหมือนกล้ามเนื้อเลยนะคะ
ครับผม
ที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนอาจจะเอ่อกังวลนิดหน่อยว่า พออายุมากขึ้นสมองเราจะเริ่มถดถอยลงหรือเปล่า
อืม เป็นความเชื่อที่ได้ยินบ่อยๆ นะครับ
ใช่ค่ะ แต่ข้อมูลใหม่ ๆ นี่เอ่อเหมือนจะบอกว่ามันอาจจะไม่จริงเสมอไปนะคะ หัวใจสำคัญเลยนะคะ ก็คือสมองเราเนี่ยมันต้องการการการฝึกฝนนะคะ
อืม การท้าทายอย่างสม่ำเสมอ
ใช่ค่ะ เพื่อให้มันยังยังเฉียบคมอยู่เสมอ แล้วก็มีความสามารถในการปรับตัวที่เขาเรียกว่า neuroplasticity นะคะ
ใช่เลยครับ
ลองนึกภาพง่ายๆ เหมือนสมองเป็นป่าทึบๆ เนาะ แล้วการที่เราเรียนรู้อะไรใหม่ๆ
อือฮึ
มันก็เหมือนเราไปถางเส้นทางใหม่ ๆ ในป่านั้น ยิ่งใช้บ่อยทางก็ยิ่งชัด
ครับ ชัดเจนขึ้นเรื่อย
แต่ที่มันว้าวกว่านั้นคือ สมองเราสร้างทางใหม่ หรือปรับทางเดิมได้ตลอดชีวิตเลย ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม
ๆ คือต้องบอกว่า neuroplasticity นี่เป็นการค้นพบที่ โอ้โห เปลี่ยนวงการเลยนะครับ
ค่ะ
มันทำให้เรารู้ว่าสมองไม่ใช่แบบ fix ตายตัว แต่ปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาจริง
อือฮึพัฒนาได้ปรับโครงสร้างได้ จากประสบการณ์ จากการเรียนรู้ที่เราเจอ
ๆ ถูกต้องครับ พลวัตสูงมาก
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาลองดูกันดีกว่าว่า เราจะฝึกสมองตามแนวคิดนี้ได้ยังไงบ้างคะ
ครับผม
จากข้อมูลที่เรามีเนี่ย ข้อคิดหลักๆ เลยคือการเรียนรู้อะไรใหม่ ๆ นี่แหละค่ะ สุดยอดการออกกำลังกายสมองเลย
อันนี้สำคัญมากครับ
ตัวอย่างก็มีเยอะแยะเลยค่ะ อย่างลองหัดทำอาหารสูตรใหม่ ๆ ที่ไม่เคยทำ
อืม
หรือเรียนภาษาใหม่ไปเลย หรืออาจจะแค่หยิบเครื่องดนตรีเก่าๆ มาลองปัดฝุ่นหัดเล่นดู
ครับ พวกนี้มันกระตุ้นสมองโดยตรงเลย
ใช่ค่ะ อย่างเรียนดนตรีนี่เออมันไม่ใช่แค่จำโน้ตนะคะ แต่มันคือการสร้างแบบสะพานเชื่อมโยงใหม่
อือหือเชื่อมส่วนต่าง
ๆ ใช่ค่ะ ระหว่างส่วนที่ฟังเสียง ส่วนที่คุมนิ้วมือ ส่วนที่เกี่ยวกับอารมณ์อะไรแบบนี้
เลย
ใช่เลยค่ะ หรืออะไรง่าย ๆ ก็ได้นะคะ อย่างลองเปลี่ยนเส้นทางกลับบ้านดูบ้าง
อ๋อ อันนั้นก็เป็นการเอ่อบังคับให้สมองทำงานในรูปแบบที่ไม่คุ้นเคยนะครับ
ใช่ค่ะ ให้มันคิดนอกกรอบนิดนึง
ครับผม แต่ มีประเด็นที่น่าสนใจต่อนะครับ คือ
ค่ะ
การทำแต่กิจกรรมเดิมๆที่เราเก่งอยู่แล้วนะครับ แม้จะสบายๆเนาะแต่มันอาจจะไม่ใช่การฝึกที่ดีที่สุดเสมอไป
อ๋อ หมายถึงว่า ถ้าทำแต่สิ่งที่คุ้นเคย มันก็ไม่ได้ท้าทายสมองเท่าที่ควร
ประมาณนั้นครับ คือการเติบโตจริง ๆ หรือการสร้างเส้นทางใหม่ๆ ในสมองเนี่ย มันมักจะเกิดตอนเราก้าวออกจากที่เรียกว่า comfort zone
ขอบเขตความสบายเดิมๆของเรา
ใช่ครับ ไอ้ความรู้สึกท้าทาย หรือแม้แต่รู้สึกว่า เอ๊ะ มันยากนิด ๆ ตอนเริ่มทำอะไรใหม่
อืม มีความรู้สึกแบบนั้นบ่อยค่ะ
ๆ นั่นแหละครับ คือสัญญาณดีเลยนะว่าสมองกำลังถูกกระตุ้นกำลังเกิด neuroplasticity
อ๋อ
มันเชื่อมโยงกับหลักการที่ว่า use it or lose it
ใช้มันหรือสูญเสียมันไป
ครับ ถ้าเราไม่ค่อยได้ใช้ทักษะด้านไหน การเชื่อมต่อของเซลล์ประสาทตรงนั้นก็อาจจะเอ่อค่อยๆ ลดประสิทธิภาพลง
พอเข้าใจหลักการแล้วนะคะ คำถามคือ แล้วเราจะเอาแนวคิดสมองคือกล้ามเนื้อเนี่ย ไปปรับใช้ในชีวิตจริงยังไงให้เกิดประโยชน์สูงสุดดีคะ มันน่าจะมีความหมายลึกกว่าแค่เล่นเกมฝึกสมองหรือเปล่าคะ
แน่นอนครับ จริง ๆ แล้วถ้าเรามองในภาพที่ใหญ่ขึ้นนะ
ค่ะ
ความเข้าใจเรื่องนี้มันเปลี่ยนมุมมองเราต่อเรื่อง เรื่องความชราหรือการเรียนรู้ตลอดชีวิตไปเลยนะครับ
เปลี่ยนไปยังไงคะ
คือมันเหมือนมอบพลังให้เรา ให้เราตระหนักว่า เออ สุขภาพสมองเนี่ยส่วนหนึ่งมันอยู่ในมือเราเองนะ
อือหือ
เราควบคุมได้
เราเป็นคนดูแลได้
ใช่พัฒนามันได้อย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่แค่ปล่อยให้มัน เอ่อเสื่อมไปตามเวลาอย่างเดียว
เข้าใจแล้วค่ะ คือเรามีบทบาทในการดูแลสมองตัวเองได้มากกว่าที่คิด
ถูกต้องครับ ซึ่งมันก็นำไปสู่คำถามที่น่าสนใจต่อนะครับ
ค่ะ
ในเมื่อการท้าทายสมองเป็นหัวใจสำคัญเนี่ย แล้วในแต่ละวันมีอะไรเล็กๆ น้อยๆ บ้างที่เราพอจะลองทำเพื่อจะก้าวออกจากกรอบความคิดเดิมๆของตัวเองได้บ้าง
อืม มีเรื่องหนึ่งค่ะที่แบบว่าน่าทึ่งมากเลย จากข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้มาจากหนังสือเคลื่อนไหวร่างกายสมองแจ่มใสอะค่ะ เขาบอกว่าแค่เราขยับตัวธรรมดาธรรมดาเนี่ยนะ มันส่งผลโดยตรงเลยให้สมองเราทำงานดีขึ้นได้จริง ๆ ฟังดูเอออาจจะเหมือนง่ายไปนิดนึงใช่ไหมคะว่าแบบแค่ขยับเท้าเนี่ยนะ จะช่วยเรื่องความจำได้ เดี๋ยวเรามาลองเจาะลึกเรื่องนี้กันค่ะ
ใช่ครับ คือฟังดูง่ายนะครับ แต่ว่าเอ่อหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เนี่ยค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับ การออกกำลังกายเนี่ยเป็นเหมือนเครื่องมือที่เอ่อทรงพลังมากๆอย่างหนึ่งเลยในการดูแลสุขภาพสมองของเราครับ
อืม งั้นเป้าหมายเราวันนี้ก็คือมาดูกันให้ชัดๆไปเลยว่าทำไมการขยับตัวเคลื่อนไหวร่างกายเนี่ย มันถึงดีกับสมอง แล้วต้องแบบไหนล่ะถึงจะได้ประโยชน์มากที่สุด
ครับ เริ่มจากคำถามสำคัญเลย ทำไมมันถึงช่วยได้ มันทำงานยังไง หลักๆ เลยนะครับ มีอยู่เอ่อสามกลไกสำคัญ อย่างแรกสุดเลย การออกกำลังกายเนี่ยมันเหมือนเราเปิดปั๊ม ส่งเลือดดีๆ ไปเลี้ยงสมองโดยตรงเลยทำให้สมองได้รับทั้งออกซิเจน ทั้งสารอาหารแบบเต็มๆเลยครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ เหมือนเราเติมน้ำมันให้เครื่องยนต์ให้มันทำงานได้ดีขึ้น
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลยครับผม แล้วก็อย่างที่สองอันนี้น่าทึ่งมากนะ คือมันช่วยกระตุ้นให้เกิดการสร้างเซลล์ประสาทใหม่ๆ หรือที่เราเรียกว่า neurons เนี่ยครับ สร้างขึ้นมาได้จริง
โห สร้างเซลล์สมองใหม่เลยเหรอคะ
ๆ ครับผม แล้วก็อย่างสุดท้ายมันเป็นวิธีลดความเครียดที่เอ่อมีประสิทธิภาพมากๆ ซึ่งเราก็รู้กันดีอยู่แล้วว่าความเครียดเรื้อรังนี่แบบเป็นตัวทำลายสมองชั้นดีเลย
ค่ะ จริงค่ะ นึกไม่ถึงเลยนะคะว่าแค่ขยับตัวมันจะมีผลลึกซึ้งขนาดนั้น แล้วปัจจัยทั้ง สาม อย่างเมื่อกี้ ทั้งเลือด ทั้งเซลล์ใหม่ ทั้งลดเครียดเนี่ย มันส่งผลต่อความจำการคิดของเรายังไงบ้างคะ
อ๋อ ส่งผลโดยตรงเลยครับ คือมันช่วยทั้งปกป้องความจำเดิมที่เรามีอยู่ ไม่ให้มันเสื่อมเร็ว แล้วก็เสริมสร้างทักษะการคิด การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ให้มันดีขึ้น เฉียบคมขึ้นในระยะยาวด้วยครับ ลองนึกภาพเหมือนเราสร้างเกราะป้องกันให้สมองเราแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆครับ
ในข้อมูลที่เราดูมา มีตัวอย่างหนึ่งชัดมากเลยค่ะ เขาบอกแค่ เดินเร็วๆวันละสัก สามสิบ นาที ก็เหมือนเราให้อาหารสมองชั้นดีกับสมองแล้วไม่ต้องหักโหมอะไรเลย
ถูกต้องเลยครับ อันนั้นก็เชื่อมโยงไปคำถามถัดไปพอดี ว่าแล้วต้องออกกำลังกายแบบไหนล่ะ จริงๆ แล้วข่าวดีก็คือ มันมีหลากหลายรูปแบบมากๆเลยครับ ที่ง่ายที่สุดเลยก็คือการเดินหรือวิ่งเหยาะๆอย่างที่คุณว่าเมื่อกี้นี้แหละครับ
แค่นั้นก็พอแล้วเหรอคะ
สำหรับประโยชน์พื้นฐานต่อสมองนะครับ ใช่ครับ แค่นั้นก็ถือว่าดีมากแล้ว แต่ถ้าเราอยากได้ประโยชน์ด้านอื่นๆ เพิ่มเติมไปด้วยเนี่ย อย่างเช่น การเต้นรำอันนี้ก็ยอดเยี่ยมมาก เพราะมันท้าทายทั้งเรื่องการประสานงานของร่างกาย แล้วก็เรื่องความจำด้วยนะ ต้องจำท่าเต้น
อ๋อ ค่ะค่ะ
หรือจะเป็นพวกโยคะไทเทกิ อันนั้นก็จะเป็นเน้นเรื่องความสงบ สมาธิ การทรงตัว ก็จะช่วยเรื่องลดความเครียด เพิ่มสมาธิได้ดีมากๆครับ อีกกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ กีฬาที่ต้องมีการตัดสินใจเร็วๆ ใช้สายตา การวางแผน เช่น เทนนิส ปิงปอง แบดมินตัน อะไรพวกนี้ครับ อันนี้เป็นการฝึกสมองชั้นดีเลย
อืม ฟังดูแล้วหลากหลายดีนะคะ เหมือนกับว่าเอ่อหัวใจสำคัญจริง ๆ ที่ข้อมูลเน้นมาก ๆ เลยก็คือ ไม่จำเป็นต้องเป็นนักกีฬา ไม่ต้องไปวิ่งมาราธอนอะไรขนาดนั้นเลย แค่ขอให้เราได้เคลื่อนไหวอย่างสม่ำเสมอเลือกอะไรก็ได้ที่เราชอบทำแล้วมีความสุข แค่นี้ก็ส่งผลดีต่อสมองได้อย่างมหาศาลแล้วจริงไหมคะ
ใช่เลยครับ ถูกต้องที่สุด ความสม่ำเสมอแล้วก็ความสุขในการทำเนี่ย บางทีสำคัญกว่าความหนักหน่วงจริง ๆ ครับ
ถ้าอย่างนั้นสรุปแบบเข้าใจง่าย ๆ เลยก็คือ การขยับร่างกายเป็นประจำเนี่ย แม้จะเป็นกิจกรรมเบาๆ ที่เราทำได้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว มันก็สามารถสร้างความแตกต่างที่สำคัญมากๆ ให้กับสุขภาพสมองของเราได้ ไม่ใช่เรื่องยากหรือเรื่องไกลตัวอะไรเลยนะคะ
ถูกต้องครับผม และเอ่อมันก็นำไปสู่คำถามที่น่าสนใจ ชวนให้เราคิดต่อยอดจากข้อมูลนี้ไปอีกนะครับว่า ในเมื่อเราเห็นแล้วว่า แค่การเคลื่อนไหวร่างกายธรรมดาธรรมดาเนี่ยมันส่งผลต่อสมองได้มากขนาดนี้ แล้วมันจะมีกิจกรรมง่ายๆ อย่างอื่น ๆ อีกไหม ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยที่อาจจะกำลังช่วยบำรุงสมองเรา เสริมสร้างศักยภาพทางปัญญาของเราอยู่เงียบๆ โดยที่เราอาจจะไม่เคยรู้ตัว หรือว่าเอ่อไม่เคยสังเกตเห็นมาเลยก็ได้
มีภาพเปรียบเทียบหนึ่งที่แบบโอ้โหเห็นภาพชัดมากเลยค่ะ เขาบอกว่าสมองที่ได้พักผ่อนดีๆนะคะ มันจะเหมือนฟองน้ำเลย แบบนุ่มๆ พร้อมซึมซับทุกอย่าง
อือฮึฟองน้ำ
ใช่ค่ะ แต่ถ้าสมองเราเครียดจัดๆ หรือว่านอนไม่พอเนี่ย มันจะกลายเป็นเหมือนเอ่อก้อนหินแห้งๆอะค่ะที่แบบความรู้ใหม่ๆเข้าไปก็ไหลออกหมดเลย
ครับ ครับผม นึกภาพตามออกเลย
ใช่ไหมคะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือมาลองหาเคล็ดลับกันค่ะว่า จะทำยังไงให้สมองเราเป็นเหมือนฟองน้ำได้มากที่สุด
ใช่เลยครับ แล้วประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ ในเนื้อหาชุดนี้คือ มันไม่ได้พูดแบบกว้าง ๆ นะครับ แต่ลงรายละเอียดเลยว่า ไอ้เจ้าความเครียดเรื้อรังหรือการนอนไม่พอเนี่ยเอ่อมันเป็นอุปสรรคสำคัญต่อการทำงานของสมองจริงๆ
อือหือ
อย่างเรื่องการนอนเนี่ยไม่ใช่แค่ให้ร่างกายพักผ่อนเฉย ๆ นะครับ เนื้อหาเขาอธิบายเหมือนกับว่า มันเป็นช่วงเวลาทำความสะอาดใหญ่ของสมองเลย
ทำความสะอาดใหญ่
ครับ คือเหมือนกำจัดพวกของเสียที่มันสะสมมาทั้งวัน แล้วก็ช่วยจัดระเบียบความทรงจำด้วยอ่ะ เหมือนเราเคลียร์โต๊ะทำงานตอนเย็นนะครับ ให้พร้อมสำหรับวันพรุ่งนี้
โอ้โห การทำความสะอาดใหญ่นี่น่าสนใจจังเลยค่ะ แล้วแล้วผลกระทบของความเครียดล่ะคะ ที่บอกว่าเรื้อรัง มันมันต่างจากเครียดเรื่องงานปกติยังไง แล้วมันร้ายแรงขนาดไหนล่ะคะ
อันนี้สำคัญมากเลยครับ คือความเครียดเรื้อรังที่เนื้อหาพูดถึงเนี่ย มันไม่ใช่แค่ความกดดันแบบเวลาเราเจองานด่วนหรือ deadline อะไรแบบนั้นนะครับ
อ๋อค่ะ
แต่มันคือความเครียดที่มันต่อเนื่อง ยาวนาน แก้ไม่ตก เป็นเดือนเป็นปี ซึ่งข้อมูลระบุชัดเลยว่ามันส่งผลร้ายแรงถึงขั้นที่ว่าเอ่อสมองส่วนฮิปโปแคมปัส
ฮิปโปแคมปัส
ครับ ซึ่งสำคัญมากๆกับเรื่องความจำการเรียนรู้เนี่ย มันมันหดตัวลงได้จริง ๆ ครับ
ฮะ หดตัวเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ไม่ใช่แค่ความรู้สึกแบบเบลอๆลืมๆนะครับ แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของสมองเลย นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมการจัดการความเครียดมันถึงเอ่อสำคัญมากๆจริง
โห การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเลย ฟังดูน่ากังวลกว่าที่คิดเยอะเลยนะคะเนี่ย แล้วถ้าสมองเราโดนผลกระทบหนักขนาดนี้แล้วเราพอจะเอ่อปกป้องหรือดูแลมันยังไงได้บ้างคะ เนื้อหามีทางออกให้ไหมคะ
ๆ มีแน่นอนครับ อันนี้เป็นข่าวดีนะ คือเนื้อหาไม่ได้ทิ้งให้เรากลัวอย่างเดียว แต่ชี้ทางให้ด้วย
อือหือ
คือบอกว่า แม้ผลกระทบมันจะดูน่าห่วง แต่ก็ยังมีวิธีที่เราแบบลงมือทำได้จริง เพื่อช่วยให้สมองกลับมาฟิตได้ หรืออย่างน้อยก็ไม่แย่ลงไปกว่าเดิมครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะคะ เนื้อหาแนะนำเคล็ดลับไว้ก็หลายอย่างเหมือนกัน ที่เห็นชัดๆเลยคือเรื่องการนอนให้พออย่างน้อย เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมง
ครับ อันนี้พื้นฐานสำคัญเลย
แล้วก็มีเรื่องการฝึกหายใจลึกๆ หรือการทำสมาธิ อันนี้คงช่วยเรื่องลดเครียดโดยตรงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับไม่แค่เรื่องผ่อนคลายผิวเผินนะ
ค่ะ
อย่างการหายใจลึกๆ หรือทำสมาธิ มันช่วยปรับการตอบสนองของร่างกายเราต่อความเครียดโดยตรงเลยครับ คือช่วยลดผลกระทบที่อาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงของสมองที่เราคุยกันเมื่อกี้
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ใช่ครับ ส่วนเรื่องการพักเบรก หรือแม้แต่การหัวเราะเนี่ย เนื้อหาชี้เลยว่ามันคือการลงทุนที่จำเป็นนะ ไม่ใช่เรื่องเสียเวลาหรือฟุ่มเฟือย
อือหือ
มันเหมือนการบำรุงรักษาสมอง ให้มันพร้อมใช้งาน ให้มันกลับมาอยู่ในสภาพฟองน้ำที่พร้อมเรียนรู้อยู่เสมอไงครับ การหัวเราะหรือการมีปฏิสัมพันธ์ดีๆกับคนอื่นเนี่ย มันก็ส่งผลดีต่อสารเคมีในสมอง ช่วยลดเครียดได้เหมือนกัน
เข้าใจเลยค่ะ แสดงว่ากิจกรรมที่บางทีเรามองว่าไม่ productive อย่างการพัก การคุยเล่น การหัวเราะเนี่ย จริง ๆ แล้วมันเป็นการลงทุนดูแลสมองโดยตรงเลย เพื่อให้มันทำงานได้ดีที่สุด
ใช่เลยครับ
สรุปง่ายๆก็คือว่าการจัดการความเครียดกับการนอนให้พอเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาพกายสุขภาพใจทั่วไปแล้ว แต่เป็นการลงทุนกับฮาร์ดแวร์ชิ้นสำคัญที่สุดของเราเลยเนาะเพื่อให้คิดไวเรียนรู้เร็ว แล้วก็ทำงานได้เต็มที่
ตรงประเด็นที่สุดเลยครับ ซึ่งก็นำไปสู่คำถามที่น่าสนใจมากๆ ชวนให้ลองคิดตามกันดูนะครับ
ค่ะ
คือถ้าเราลองเลือกเคล็ดลับแค่ข้อเดียวจากที่เราคุยกันวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นการนอนเพิ่มอีกสักนิด ฝึกหายใจสัก ห้า นาที หรือแม้แต่การหาเรื่องหัวเราะทุกวันก็ได้ แล้วลองทำมันแบบสม่ำเสมอจริง ๆ นะครับ
อือหือทำทุกวัน
ใช่ครับทำทุกวัน คุณคิดว่าเอ่อมันจะเปลี่ยนประสิทธิภาพการคิด การเรียนรู้ หรือแม้กระทั่งความรู้สึกโดยรวมของเรา ในแต่ละวันไปได้มากน้อยแค่ไหน
อืม
มันอาจจะมีความเป็นไปได้อะไรใหม่ ๆ ซ่อนอยู่ในการเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ น้อย ๆ แต่ทำต่อเนื่องแบบนี้บ้าง น่าคิดนะครับ
เรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ คือเรื่องนิสัยที่จะช่วยให้สมองของเราเนี่ยแข็งแรงไปได้นาน ๆ ตลอดชีวิตเลย ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้อิงมาจากหนังสือปัญญาคงทน สร้างสมองแข็งแรงด้วยนิสัยดีนะคะ เราจะมาลองเออสกัดเอาแก่นสำคัญ แล้วก็เคล็ดลับที่น่าจะเอาไปใช้กันได้จริงค่ะ
ครับผม ซึ่งประเด็นที่ผมว่ามันโดดเด่นมากๆจากข้อมูลชุดนี้เลยนะ คือการที่เขาเน้นย้ำว่าสุขภาพสมองในระยะยาวของเราเนี่ย มันขึ้นอยู่กับนิสัยที่เราทำซ้ำๆในแต่ละวันนี่แหละครับ มากกว่าที่เราเคยคิดว่าเป็นเรื่องของอายุหรือพันธุกรรมเสียอีก
อ๋อ จริงเหรอคะ
ครับ ซึ่งมุมมองแบบเนี้ยมันเหมือนให้อำนาจกับตัวเราเองเลยนะ ในการดูแลสมองของเรา
โห งั้นก็หมายความว่าจริง ๆ แล้วกุญแจสำคัญมันอยู่ในมือเราเอง ไม่ใช่สิ่งที่แบบถูกกำหนดมาแล้วตายตัว และที่สำคัญคือไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่ ก็ยังเริ่มสร้างหรือว่าปรับปรุงนิสัยพวกนี้ได้เสมอเลยเหรอคะ
ถูกต้องเลยครับ ไม่มีคำว่าสายเกินไปจริง ๆ ครับสำหรับการดูแลสมอง คือมันเป็นกระบวนการที่ต่อเนื่องไปได้ตลอดชีวิตเลย แล้วในข้อมูลเนี่ยเขาก็มีกรอบแนวคิดที่ช่วยให้เราเห็นภาพชัดขึ้นด้วยนะครับ มาจาก Sharp Brains
อ่าใช่ใช่ Sharp Brains ที่มี ห้า แกนหลักอันนั้นใช่ไหมคะ รู้สึกว่าจะช่วยให้เราเข้าใจองค์ประกอบของการดูแลสมองได้ดีขึ้นเยอะเลย มีอะไรบ้างนะคะ
ครับ หลักๆเลยก็คือ หนึ่ง. ความหลากหลาย variety กับ สอง. ความท้าทาย challenge สองอย่างนี้มักจะมาคู่กันนะครับ ก็คือการที่เราลองทำอะไรใหม่ๆ หรือลองเปลี่ยนวิธีทำสิ่งเดิมๆเพื่อกระตุ้นสมองส่วนต่างๆนะครับ แล้วก็ต้องมีความยากนิดนึง คือไม่ใช่ทำอะไรซ้ำๆเดิมๆที่มันง่ายเกินไป เพราะความท้าทายนี่แหละครับ ที่มันจะช่วยสร้างเส้นใยประสาทใหม่ๆ ให้สมองเรา
อ๋อ เข้าใจค่ะ เหมือนกับว่าถ้าเราลองเรียนภาษาใหม่ ๆ หรือว่าลองหัดเล่นดนตรี หรือแม้แต่แค่ลองเปลี่ยนไปใช้มือข้างที่ไม่ถนัดแปรงฟันดู อะไรแบบนี้ก็เข้าข่ายด้วยไหมคะ
ใช่เลยครับ กิจกรรมพวกนั้นแหละครับ คือตัวกระตุ้นสมองชั้นดีเลย ต่อมาก็คือการมีส่วนร่วม engagement คือการที่เราจดจ่อ มีสมาธิกับสิ่งที่ทำอยู่ตรงหน้า ไม่ใช่ทำแบบเอ่อใจลอยไปเรื่อย แล้วก็การปรับตัว adaptability อันนี้ก็สำคัญมาก คือการเปิดรับการเปลี่ยนแปลงความคิดใหม่ๆ แล้วก็เรียนรู้ที่จะยืดหยุ่นไปตามสถานการณ์ต่างๆ ครับ
อืม จริงด้วยค่ะ ในยุคนี้อะไรๆก็เปลี่ยนเร็ว การปรับตัวได้นี่สำคัญจริง ๆ ด้วยค่ะ แล้วแกนสุดท้ายล่ะคะ
แกนสุดท้ายคือ ความสมดุล balance ครับ อันนี้จะครอบคลุมภาพรวมทั้งหมดเลย ทั้งเรื่องอาหารการกินที่มีประโยชน์ การนอนหลับที่เพียงพอ การออกกำลังกายสม่ำเสมอ การจัดการความเครียด การเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็รวมไปถึงการหาเวลาผ่อนคลาย หรือว่าเล่นสนุกด้วยนะครับ เขามีการเปรียบเทียบที่น่าสนใจด้วยนะ ว่าสมองเราเหมือนสวนที่เราต้องคอยดูแล
เปรียบเทียบกับสวนเหรอคะ โห น่าสนใจจังค่ะ ขยายความหน่อยได้ไหมคะ
ครับ ก็คือการดูแลสมองก็เหมือนการทำสวนน่ะ เราต้องรดน้ำก็คือการเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ อยู่เสมอ ต้องใส่ปุ๋ยด้วย อาหารสมองดีๆ การพักผ่อนที่เพียงพอ แล้วก็ต้องคอยถอนวัชพืชด้วย ซึ่งก็คือการจัดการความเครียด หรือกำจัดนิสัยที่ไม่ดีต่อสมองออกไป การดูแลแบบนี้มันต้องทำอย่างสม่ำเสมอ สวนถึงจะงอกงาม สมองเราก็เหมือนกันเลยครับ
โอ้โห ภาพเปรียบเทียบนี้เห็นภาพชัดมากเลยค่ะ ทำให้รู้สึกว่าการดูแลสมองนี่เป็นเรื่องที่ต้องใส่ใจในหลาย ๆ ด้านจริง ๆ แล้วถ้าจะให้ลงรายละเอียดเป็นนิสัยที่เราเริ่มทำได้เลยในชีวิตประจำวันล่ะคะ พอจะมีตัวอย่างไหมคะว่า มีอะไรที่ข้อมูลนี้แนะนำเป็นพิเศษบ้าง
มีหลายอย่างเลยครับที่ทำได้ไม่ยาก อย่างเช่น การเลือกทานอาหารที่เรารู้กันอยู่แล้วว่าดีต่อสมอง พวกผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ ถั่วต่างๆ ปลาที่มีไขมันดี ผักใบเขียวอะไรพวกนี้ครับ ข้อนี้น่าจะคุ้นเคยกันดี
ค่ะค่ะ อันนี้พอจะเคยได้ยินมาบ้าง แล้วเรื่องการทำงานล่ะคะ เห็นมีพูดถึงเรื่อง multitasking ด้วย
ใช่ครับ อันนี้ก็น่าสนใจ คือข้อมูลแนะนำให้หลีกเลี่ยงการทำหลายอย่างพร้อมกัน multitasking เพราะจริง ๆ แล้วเขาบอกว่ามันทำให้ประสิทธิภาพลดลง และสมองก็ล้าด้วย ควรจะฝึกจดจ่อกับงานทีละอย่างให้เสร็จไปเป็นเรื่อง ๆ มากกว่า นอกจากนั้นก็มีการรักษาความสัมพันธ์ทางสังคมครับ การมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คน การพูดคุยพบปะ อันนี้ก็สำคัญมาก ๆ ในการรักษาสุขภาพสมองให้ดีครับ
อ๋อ แค่การพูดคุยพบปะเพื่อนฝูง หรือว่าอยู่กับครอบครัวนี่เองก็ช่วยได้เหมือนกันสินะคะ แล้วมีอะไรอีกไหมคะ
อีกข้อที่ผมว่าสำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ การค้นหาและรักษาเป้าหมายในชีวิตครับ ความรู้สึกว่าชีวิตเรามีความหมาย หรือว่าเรากำลังทำอะไรเพื่อบางสิ่งบางอย่างที่มันใหญ่กว่าตัวเอง อาจจะเป็นงานอาสาสมัคร การเป็นที่ปรึกษาให้ใคร หรือแม้แต่การตั้งเป้าหมายส่วนตัวเล็ก ๆ น้อยๆก็ตาม สิ่งนี้จะช่วยให้สมองเรายังคงทำงานอย่างมีทิศทาง แล้วก็มีความกระตือรือร้นอยู่เสมอครับ
โห นี่ครอบคลุมตั้งแต่เรื่องกายภาพอย่างอาหารการกิน ไปจนถึงเรื่องของจิตใจแล้วก็ความสัมพันธ์เลยนะคะเนี่ย
ถูกต้องครับ ทั้งหมดนี้มันเชื่อมโยงกันหมดเลย เพราะฉะนั้นนะครับ จากข้อมูลที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้คำถามที่น่าสนใจให้ลองกลับไปคิดต่อกันดูก็คือ มีนิสัยข้อไหนในรายการที่เราคุยกันไปเนี่ย ที่เรารู้สึกว่า เออ ข้อนี้น่าจะเริ่มได้ง่ายที่สุดสำหรับเรา หรือข้อนี้อาจจะท้าทายหน่อย แต่ก็น่าลองปรับใช้ดูนะ ไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างพร้อมกันทั้งหมดนะครับ การเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงทีละเล็กทีละน้อยในแต่ละวันเนี่ยแหละครับ คือจุดเริ่มต้นสำคัญของการสร้างสุขภาพสมองที่แข็งแรงในระยะยาวได้
เป็นข้อคิดที่ดีมาก ๆ เลยค่ะ เริ่มจากสิ่งเล็ก ๆ ที่เราทำได้จริง
แล้วก็บางทีอาจจะลองคิดต่อไปอีกนิดด้วยก็ได้นะครับว่า ถ้าหากนิสัยเหล่านี้มันหล่อหลอมสมองเราได้จริง ๆ การที่เราตั้งใจเลือกแล้วก็สร้างนิสัยในแต่ละวันเนี่ย มันอาจจะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลง ความเป็นตัวเราในระยะยาวได้ยังไงบ้าง
นั้นสิคะเป็นคำถามที่ชวนให้คิดต่อยอดไปได้อีกไกลเลยค่ะ และนี่ก็คือสาระสำคัญที่เรากลั่นกรองมาฝากกันนะคะ จากการสำรวจข้อมูลเกี่ยวกับนิสัยเพื่อสมองที่แข็งแรง หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นจุดประกายแนวทางในการดูแลสุขภาพสมองของเราต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม Suthichai Live ภาคสุขภาพค่ะ